สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีครั้งใหญ่ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทาง ฟังเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณก็พอนะคะ อะไรที่ดีๆก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย เก้าไม้เท้านะคะ Ace of Cups แปดดาบนะคะ Wheel of Fortune King of Pentacles ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ Page of Swords Tower Queen of Cups นะคะ อัศวินเหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายหกดาบนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะสำหรับชาวราศีเมถุน ฟังอย่างนี้ก็อย่าท้อนะคะ เพราะว่ามันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่ดีนะ เหนื่อยแล้วสำเร็จ เหนื่อยแล้วมันจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นนะคะ เหนื่อยตอนนี้เพื่อที่จะสุขสบายในภายภาคหน้า อาจจะต้องทำงานเยอะขึ้นนะ ต้องคิดต้องจัดการ ต้องทำงานมากกว่าหนึ่งงานด้วยกันเลยนะคะนะมันอาจจะเหนื่อยท้อบ้าง หมดพลังใจบ้าง แต่เชื่อเลยว่านะผลตอบแทนที่คุณได้รับอ่ะมันจะคุ้มค่า มันจะทำให้คุณหายเหนื่อยได้เลยนะคะนะมีงานอะไรเข้ามาก็ขอให้จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีนะอย่าลนอย่ากลัว ถ้าเรามีสตินะเราก็จะสามารถจัดการงานต่างๆ ให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะนะเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องตั้งสติหน่อยนะคะ เพราะว่ามันอนอกจากงานจะเยอะแล้วมันก็อาจจะมีเรื่องให้เราต้องคิดต้องจัดการ มันอาจจะมีเครียดมีกดดันบ้าง ก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นนะคะ คือถ้าเราผ่านพ้นช่วงเนี้ยไปได้ มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆนะรวมถึงความก้าวหน้าที่มันจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนอย่างแน่นอนนะคะนะเรื่องการงานก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็จะพบเจอกับความสำเร็จ หรือหากใครที่กำลังมองหางานใหม่นะคะ ที่มัน มีความมั่นคงมากขึ้นนะก็มีโอกาสที่จะได้เจองานที่ใช่นะเป็นงานที่คุณก็มีความรู้มีความชำนาญในงานนั้นดีอยู่แล้วนะคะได้ทำงานที่มันตรงกับสายงานที่เราได้ร่ำเรียนมานะคะเป็นงานที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานได้อยู่เหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้คิดอยากจะเปลี่ยนงานงานที่เราทำอยู่มันก็มีโอกาสก้าวหน้าได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่มความพยายามนะเพิ่มความขยันเข้าไปอีกก็เชื่อเลยว่านะหัวหน้างานหรือคนรอบตัวก็จะเล็งเห็นในความสามารถเห็นในศักยภาพของเราพร้อมที่จะผลักดันนะทำให้คุณมีความก้าวหน้าในงานที่คุณทำอยู่ทำงานอะไรก็ตามมันสามารถเติบโตก้าวหน้าได้หมดนะคะนะเพียงแต่ว่างานนั้นนะเราทำแล้วมีความสุขไหมนะถ้าทำแล้วมันไม่มีความสุขมันก็จะมีบางอย่างที่จะผลักเราให้ไปเจองานที่มันใช่นะที่มันเหมาะสมกับตัวเรามากขึ้นนั่นเองนะคะเป็นดวงชะตาที่จะได้เริ่มต้นนะการมีความสุขนะคะ Ace of Cups นะคะได้รับความรู้สึกดีๆนะจากใครบางคนจากคนรอบตัวหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ของหนุ่มสาวนะที่จะรักใคร่กันดีนะคะนะรักกันเหนียวแน่นหรือความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนนะในในครอบครัวนะคะที่จะมีความรักความสามัคคีต่อกันดีมากๆมันเหมือนมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันคอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนนะคะมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยนะซึ่งกันและกันได้ดีมากๆมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญนนะคะนะของขวัญล้ำค่าของที่เป็นสิริมงคลเป็นมงคลชีวิตนะคะของที่อาจจะมีคุณค่าทางจิตใจหรือเป็นของที่มูลค่าสูงก็ได้จะได้โดยเสน่หานะได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะนะเป็นไปได้หมดเลยก็มีเรื่องน่ายินดีมีข่าวดีเข้ามาให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะนะใครที่ตอนนี้ชีวิตมันทุกข์เสลือเกินนะคะนะชีวิตติดขัดทำอะไรมันก็ไม่ดีขึ้นแต่เมื่อนะคะพลังงานจากไพ่นะปรากฏขึ้นมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะชีวิตของคุณมันกำลังจะได้หลุดพ้นนะจากสิ่งเลวร้ายจากวิบากกรรมต่างๆนะคนที่ คนที่ทำไม่ดีกับเราเขาก็จะหายไปจากชีวิตของเรานะคะมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดีดพวกเขาเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของคุณแล้วก็จะนำพาสิ่งดีๆเรื่องดีๆรวมถึงคนดีๆเข้ามาในชีวิตของเราด้วยนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ไปทำบุญนะคะทำสิ่งดีงามคุณอาจจะไปช่วยเหลือคนอื่นไปเป็นอาสาสมัครนะคะทำสิ่งที่มันเหมือนเป็นการได้สร้างความดีนะคะสร้างบุญกุศลให้กับตัวคุณเองผลบุญนะอันนี้ส่งผลบุญก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะสิ่งที่คาดหวังไว้ก็มีโอกาสที่จะสมหวังดั่งใจปรารถนาดีมากๆก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่จะได้เริ่มต้นที่จะมีความสุขสักทีแล้วนะคะ ชีวิตนะคะมันก็ต้องมีบททดสอบนะมีบทเรียนอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าราบรื่นราบเรียบไปซะทุกเรื่องก็คงจะไม่ใช่บางเรื่องอ่ะเราก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันต้องดิ้นรนนะคะนะต้องปกป้องตัวเองปกป้องคนในครอบครัวมันอาจจะมีสิ่งที่เราต้องต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะคะอ่าบางทีอยู่นิ่งมันก็เหมือนจะยิ่งถูกทำร้ายนะคะนะเราก็ต้องต่อสู้บ้างแต่ก็ต้องตอบโต้นะต่อสู้ด้วยเหตุและผลแล้วก็หลักฐานด้วยนะคะนะใครที่อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะในเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องผลประโยชน์อะไรก็ตามแต่นะคะนะก็มีโอกาสที่คุณจะได้เคลียร์ปัญหานั้นให้มันจบสิ้นลงได้นะคะบางคนอาจจะกำลังวิ่งเต้นนะเรื่องงานเรื่องเงินนะคะหรือกำลังที่จะอ่าเหมือนแบบว่ากำลังกระตือรือร้นนะในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากยิ่งขึ้นคือเหมือนกับว่าถ้าเรายิ่งยิ่งวิ่งเต้นนะยิ่งไขว่คว้าหาโอกาสนะคะเพิ่มความกระตือรือร้นเพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจมันก็จะนำพาความสำเร็จมากมายมาสู่ตัวคุณนะคะอยากได้อะไรเราก็ต้องลงมือทำนะต้องไขว่คว้าหาสิ่งนั้นมาเป็นของเราให้ได้นะคะก็มีดวงชะตาที่จะได้เจอสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตความโชคดีความสำเร็จต่างๆมันก็จะกำลังบังเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะอะไรที่คุณอยากได้นะคุณก็จะได้สิ่งนั้นมาแต่ก็ต้องลงมือทำนะต้องหาทำด้วยตัวของคุณเองมันอาจจะไม่ได้ได้ง่ายอย่างได้มาอย่างง่ายได้นะคะมันก็ต้องลงทุนลงแรงนะที่จะได้สิ่งนั้นมานะคะมีดวงชะตาที่โดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะใครที่มีแผนนะคะอยากจะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่บ้านคอนโดที่ดินเป็นของตัวเองก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของได้มาจากการน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองจากหยาดเหงื่อแรงกายหรือได้ในรูปแบบของมรดกตกทอดก็ได้นะคะจากรุ่นสู่รุ่นจากคนในครอบครัวจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาเอ็นดูเรานะคะนะก็ถือว่าดีมากๆนะมีดวงที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการอีกด้วยนะคะแล้วก็ Wheel of Fortune กงล้อแห่งเวลามันเหมือนกับว่าเวลาอยู่ข้างคุณนะคะดังนั้นนะคิดอยากจะทำอะไรก็ขอให้ลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆใครที่กำลังท้อหมดพลังกับการใช้ชีวิตก็ขอให้สู้ๆแล้วก็พยายามให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะเนี่ยตอนนี้นะคะชีวิตของคุณมันกำลังพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีหรือถ้าดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นทวีคูณนะคะสิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือเนี่ยนะคะการเงินนะคะเนี่ยเงินสะพัดเลยนะคะถือว่าการเงินมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะใครมีปัญหาการเงินอยู่ก็จะคลี่คลายดีขึ้นนะคะสามารถสะสางปัญหาการเงินต่างๆได้อย่างลงตัวหรืออาจจะมีการเจรจาต่อรองเรื่องของผลประโยชน์ที่มันเป็นผลดีกับตัวคุณนะคะรอคอยเงินจากที่ใดก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะนะเงินทอง หลั่งไหลเข้ามานี่เป็นสายน้ำกันเลยทีเดียว ถือว่าดวงการเงินพุ่งแรงแซงทุกโค้งกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีเมถุน แต่มันก็มาอยู่ที่ความเพียรพยายามของคุณด้วย อยู่เฉยๆเงินไม่มีเข้ามานะคะ ก็ต้องอ่าต้องทำต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีมานะพยายามถึงจะมีความสำเร็จแล้วก็เงินทองมากมายบังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนนะคะ มีในเรื่องของความสวยงามเกิดขึ้นด้วย อาจจะหมายถึงว่านะคะ คุณจะมีเสน่ห์นะคะมากขึ้น มีเสน่ห์ที่จะทำให้มีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะขึ้น อาจจะด้วยคุณหันมาใส่ใจนะดูแล ในตัวคุณมากขึ้นก็ได้ อาจจะนึกอยากสวยอยากหล่อนะคะ อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของตัวเองนะ อยากที่จะ สร้างความมั่นใจใครที่ทำงานทางด้านการบันเทิงต่างๆ หรืออาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่ต้องทำงานออกกล้องนะ ออกสังคมพบปะผู้คนมากมาย การมีภาพลักษณ์ที่ดีนะ ภาพลักษณ์ภายนอก มันก็เป็นการดึงดูดงาน ดึงดูดเงินนะคะ เข้ามาหาตัวเรานะ เราก็ต้องใช้เสน่ห์ ของเราในทางที่ดีนะคะ เสน่ห์ในการหาเงิน แล้วก็ในเรื่องของการทำมาหากิน ก็อย่าใช้เสน่ห์ในทางที่มันผิดศีลธรรม เดี๋ยวมันจะสร้างปัญหากับตัวเราได้นะคะ บางท่านอาจจะไปทำเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ นะ ก็เสริมให้ตัวเองอมีความดูดีขึ้นนะคะ นะ เราก็อยากอยากที่จะสวยชาตินี้ไม่อยากสวยชาติหน้านะคะ จะทำกับที่ไหนนะ ก็ลองศึกษาข้อมูลให้ดีๆด้วย อย่าทำกับที่มันราคาถูกเกินไปนะ บางทีเห็นแต่ราคาถูก พอทำไปแล้วมันอาจจะไม่ดีนะ ไม่สวยอย่างที่เขาโฆษณาไว้ก็ได้นะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าถ้าทำมาแล้วมันไม่ดีอาจจะต้องไปแก้ไขนะ เสียเงินเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เสียเงินไม่ว่ามันเสียความรู้สึกแล้วก็เสียเวลาด้วยนะ ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง อ่ารวมถึงเรื่องของการใช้คำพูดด้วยนะ บางทีมันก็ต้องสวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ คำพูดก็ต้องสุภาพอ่อนหวาน ยิ่งถ้าใครทำธุรกิจค้าขายนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะ การพูดที่สุภาพ การให้เกียรติลูกค้า มันมันถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ หรือการใส่ใจนะ ลูกค้าที่มาซื้อของของเรา มันก็จะช่วยให้สินค้าของเราขายดีขึ้นนะ มีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ นะ ก็ถือว่ามันเป็น สิ่งที่จะช่วยเสริมทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตแล้วก็สร้างรายได้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะก็จะเป็นราศีที่เหมือนจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ มีความสุขขึ้นนะคะ มีเงินมีทองมากขึ้นนะ มีเสน่ห์ มีคนสนใจคุณมากมาย แต่ก็ระมัดระวังเรื่องของการคบคนด้วยนะคะ มันก็มีคนหลากหลายเข้ามาในชีวิตของเรานะที่หวังดีก็มีที่คิดจะมาหวังผลประโยชน์นะหรือมาหลอกลวงเราก็เยอะนะคะสังคมสมัยนี้มันก็อยู่ยากขึ้นทุกวันได้ยินอะไรมาหรือใครมาชักชวนอะไรเราก็ต้องอาคิดไต่ตองให้ดีอย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะนะก็ถือว่าเป็นราศีที่จะมีข่าวดีมากมายเกิดขึ้นเลยทีเดียวเรื่องของความรักก็โดดเด่นนะคะเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์หายโสดเพราะว่าจะมีคนดีๆนะคะเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเราเป็นคนที่อยากจะสร้างอนาคตนะคะที่ดีกับเรานะที่จะเข้ามาได้เจอกันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนได้เจอกันเรื่องบังเอิญมันไม่ได้เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะมันก็เกิดจากที่บุพเพสันนิวาสที่จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันความรักก็จะเบ่งบานสดใสดีมากๆนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะความรักก็โดดเด่นนะคะนะความรักที่เคยหวานต่อกันอย่างไรก็ยังคงหวานต่อกันอย่างนั้นนะคะแต่ว่า ควรจะพากัน ไปเที่ยวบ้างนะคะไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันเพื่อเป็นการกระชับความรักความสัมพันธ์เพราะว่าช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างกันด้วยเหตุผลของการทำงานเรื่องของอาการทำธุรกิจหรือภาระหน้าที่ที่ต้องมีเพิ่มขึ้นมันก็อาจจะทำให้คุณสองคนอยู่ห่างกันไปบ้างนะก็พยายามอยู่ด้วยกันให้บ่อยขึ้นนะคะหรือถ้าต้องอยู่ห่างกันนานเกินไปก็พยายามติดต่อสื่อสารส่งข้อความหากันอย่าได้ขาดหายนะความรักมันก็ต้องหล่อเลี้ยงด้วยความเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันไว้นะคะและนี่ก็คือคำทำนายสำหรับชาวราศีเมถุนก็จะเป็นข่าวดีมากมายที่จะเกิดขึ้นกับคุณแต่ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ